อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะคะขอสวัสดีนะคะ พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะในค่ำคืนนี้เป็นคืนแรกนะคะที่เราจะมาพบปะกันมาพูดคุยกันนะคะเอาของดีๆมากวากนะคะในรายการเรามารู้จักคลองไทยกันเถิดนะคะ หวังว่า พี่ๆน้องๆที่เข้ามาอยากให้กดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะ เรามารู้จักคลองไทยกันเถิดนะคะรู้จักอย่างไรนะคะอยากจะให้คนหนุ่มวัยรุ่นนะคะให้บอกว่ารู้จักยังไง นะคะ
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะครับเรื่องหัวข้อเรื่องมารู้จักคลองไทยกันเถอะนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการโพสต์นะครับใน Facebook ส่วนตัวนะครับเรื่องของพรรคคลองไทยซึ่งคิดว่าหลายๆท่านนะครับยังมีข้อสงสัยนะครับว่าพรรคคลองไทยเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วคลองไทยเนี่ยคืออะไรโครงการคลองไทยคืออะไรแล้วในนโยบายต่างๆของพรรคเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับคืนนี้นะครับจะเป็นคืนแรกนะครับที่เราจะทำการไลฟ์สดนะครับเพื่อที่จะ พบปะพี่น้องประชาชนนะครับในรูปแบบออนไลน์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถพูดคุยกันนะครับหรือ ส่งคอมเมนต์กันเข้ามานะครับได้นะครับถ้าเกิดมีคำถามมีข้อสงสัยเราสามารถทักทายกันได้นะครับในรูปแบบออนไลน์นะครับ และครับตอนนี้นะครับ เชิญคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาดูแล้วนะครับฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ อยากรู้ว่าคลองไทยคืออะไรนะครับที่พวกเขายังไม่ทราบนะครับหรืออาจจะทราบแล้วแต่ว่าอยากติดตามพวกเรานะครับท่านสามารถกดแชร์นะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับท่านท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับหรือท่านอาจจะแชร์มากกว่าหนึ่งแชร์ก็จะเป็นอาจจะขอบคุณมากนะครับก็คือจะเป็นการดีมากเพราะว่า
จะถาม
คืนนี้เนี่ยนะครับเราจะมานำเสนอเรื่องของคลองไทยว่ามันทำยังไงนะครับเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วประโยชน์ของมันเนี่ยส่งให้กับใครนะครับซึ่งแน่นอนครับจะเป็นผลดีกับพี่น้องประชาชนทุกท่านแน่นอนนะครับคืนนี้เราเปิดหัวกันด้วยนะครับเปิด อ่าหัวการไลฟ์สดกันด้วยนะครับกันด้วยท่านดอกเตอร์ซาลิฟอโตหลีนะครับขอต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใจ คุณค่ะ ขอบคุณนะคะนะคะเป็นโอกาสที่ดีและก็นิมิตหมายที่ดีนะคะเราจะได้รู้กันอย่างชัดเจนว่ากลองไตคืออะไรกลองไตทำผลประโยชน์ให้ประเทศชาติอย่างไรนะคะแล้วก็กลองใจกลองกลองไทยกลองใจกลกลองประชาชนกลองทุกเรื่องด้วยผลประโยชน์ที่หลากหลายนะคะทุกๆคนจะได้ผลกำไรจากกลองไทยนะคะดังที่กลองไทยสโลแกนบอกว่าออกพรบกลองไทยสร้างกลองไทยสร้างรายได้ปลดหนี้ประเทศไทยพัฒนาชีวิตที่ดีให้กับคนไทยนะคะวันนี้เราจะได้มาชัดเจนจะได้ขยายนะคะขยายสโลแกนนี้ว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วค่ะ นะคะประชาชนที่รักเราจะได้มาช่วยกันนะคะมาลืมหูลืมตาว่าเราเกิดมาตั้งทีในผืนแผ่นดินไทยเราจะช่วยประเทศชาติได้อย่างไร ไม่ใช่เฉพาะตัวเรานะคะเราก็ช่วยกับประชาชนทุกๆคนตัวเราก็ได้อยู่แล้วทุกคนก็ได้นะคะประเทศชาติก็เจริญนะคะอยากให้กวางจากคนรุ่นใหม่ว่ากรองไตเป็นอย่างไรนะคะขอเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับตอนนี้เรามีสิบสี่ท่านนะครับเราเปิดหัวมาสามนาทีนะครับขอบคุณคนดูทั้งสิบสี่ท่านนะครับท่านที่เข้ามาแล้วก็แชร์ต่อกันนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของคลองไทยอ่าผมต้องขออนุญาตดรอีกแป๊บนึงนะครับก็คือเราขอรอประชาชนก่อนเราขอรอคุณผู้ชมก่อนนะครับคือถ้าเกิดเราเข้ามากันเต็มระบบนะครับสักประมาณหลักสิบ ยี่สิบขึ้นไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับเรื่องของที่มาของคลองไทยนะครับซึ่งเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการ คนที่มาหลังนะครับอาจจะฟังไม่ทันนะครับก็เลยเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็กดแชร์นะครับเราใช้เวลาตรงนี้นะครับคิดว่าประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับในการพูดคุยเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนนะครับเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทุกคนนะครับคลองไทยนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อผลประชาผลประโยชน์ของประชาชนทุกคนนะครับ วาอะลัยกุมสลามนะครับเนี่ยมีคนให้สลามมานะครับก็คือเพื่อนวงศกรนะครับบางบางวายิบนะครับลูกศิษย์ของดรลูกศิษย์เก่าของดรซาลิปอนะครับ วาอะลัยกุมสลามครับ
วะอะลัยกุมุสสลามนะคะยินดีต้อนรับนะลูกและลูกอย่าลืมนะคะขอฝากกลองไตไว้ในหัวใจของคนไทยทุกๆคนนะคะนะคะเราคนภาคใต้กลองไตอยู่ที่ใต้แต่ได้ผลประโยชน์ตั้ง ทุกคนในประเทศไทยไม่ว่าภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานตะวันออกตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นขอให้จับมือกันนะคะยุคนี้คือยุคนะคะยุคที่พัฒนาประเทศชาติให้เจริญนะคะอยากให้ทุกคนเล็งเห็นความสำคัญนะคะเพราะบ้านเมืองวันนี้ทุกๆคนก็รู้อยู่นะคะไม่อยากลวงลึกนะคะเท่าที่เราสัมผัสมาเห็นไหมคะ จากรายได้เยอะแยะเราไม่มีรายได้เลยนะคะไหนโรคโควิด สิบเก้า เข้ามาอีกแต่เป็นเรื่องธรรมชาติแต่ทำยังไงให้คนไทยตื่นลุกขึ้นนะคะเราใช้สิทธิของเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะคะเอาความจริงมาคิดมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาปลุกให้พี่น้องเราตื่นแล้วมาช่วยกันเราต้องลุกขึ้นมายืนสู้กับตัวเองนะคะอย่านอนทับสิทธิเสรีภาพไม่มีใครมาช่วยเราได้ยกเว้นว่าเราช่วยตัวเราเองนะคะวันนี้นโยบายคลองไทยชัดเจนถูกต้องสัมผัสได้นะคะทุกเรื่องตั้งแต่เงินคนแก่นะคะเงินคนชราแล้วก็ประชาชนตั้งแต่คนแก่มาถึงเด็กเล็กเรามีสิทธิ์ถือหุ้นคลองไทยคนละหนึ่งหุ้นเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องแต่ตัวดิฉันอย่าพูดมากเดี๋ยวให้คนวัยรุ่นพูดนะคะคนวัยรุ่นก็อยากพูดแล้วก็อยากกวาดทุกๆคนนะคะอยากให้ติดตามเราสองคนหน้าหลานนะคะเราจะมีทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหลังจากละหมาดมักริบอิชาเสร็จแล้วที่ใช้อยู่นะคะอ่านกุรอานเสร็จแล้วก็มาเข้าร่วมเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะคะพุทธคริสต์เราอยู่แบบพหุวัฒนธรรม เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราเดินไปพร้อมๆกันที่จะพัฒนาประเทศชาติขอให้นับหนึ่งจากตัวเราทุกคนนะคะอย่าหวังคนนู้นอย่าหวังคนนี้นะคะ มาบอกเสมอพูดเสมอนะคะขอโทษนะคะท่านผู้ชมขานะคะว่าเราขอให้เป็นต้นไม้ใหญ่อย่าเป็นกากวากที่กวากต้นไม้พอต้นไม้ล้มเราก็ล้มเราไม่ล้มนะคะเราต้องอยู่ให้หนักแน่นนะคะเหมือน ต้นไม้ในน้ำรากต้องลงทรายปลายต้องพ้นน้ำจะดูว่าเออเราชัดเจนนะคะไม่ใช่ว่าใครว่าอะไรเราว่าอย่างนั้นขอให้ใช้ความคิดและสติปัญญาถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันจะพัฒนาประเทศชาติไปด้วยกันนะคะขอเชิญค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณดรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราสามารถพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่หลั่งไหลกันเข้ามานะครับตอนนี้ ท่านสามารถกดใจกดไลค์ให้กับเรานะครับแล้วก็กดแชร์เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของคลองไทยไปด้วยกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับถ้าเกิดท่านช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับด้วยการกดแชร์เนี่ย
น่าสนใจ
ท่านจะสามารถทราบถึงผลประโยชน์นะครับที่ท่านจะได้รับผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับในเรื่องของโครงการคลองไทยนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับผมขออนุญาตเลยละกันนะครับในการ อธิบายนะครับเรื่องของคำว่าคลองไทยนะครับคืนนี้เรามีคอนเซปต์ก็คือ มารู้จักคลองไทยกันเถอะนะครับหลายท่านสงสัยว่าคลองไทยคืออะไรนะครับ ทีนี้เรามารู้จักกันนะครับเดิมทีเนี่ยนะครับคลองไทยที่เรารู้จักกันในยุคสมัยอดีตโบราณนะครับรู้จักกันในนามของคลองกระนะครับหรือคลอง คอดกระนะครับคลองคอคอดกระนะครับอขออภัยด้วยครับที่ที่ออกเสียงพลาดไปนิดนึงซึ่งโครงการนี้นะครับมีมายาวนานมากนะครับตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มหาราชนะครับสมัยโบราณโบราณเนี่ยสมัยนั้นวิศวกรนะครับไม่สามารถสร้างคลองไทยได้นะครับโดยการสร้างคลองไทยเนี่ยนะครับจะเป็นการสร้างคลองเชื่อมระหว่างทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะครับเพื่อเป็นการเดินเรือเพื่อ เขาเรียกว่าประหยัดเวลาในการเดินเรือนะครับและเพื่อสร้างสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อขุดคลองไทยเสร็จแล้วนะครับแน่นอนว่าจะมีการลงทุนในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น ที่พักอาศัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเหมือนกับการสร้างหาดขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเวลาเราเจอสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมักจะมีนักลงทุนจากต่างประเทศนะครับเอาเงินหลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อเข้ามาอยู่ในประเทศไทยถามว่าคนไทยปัจจุบันนี้ครับเราเจอ การบริหารบ้านเมืองนะครับด้วยการเก็บภาษีจากประชาชนเพื่อไปบริหารเท่ากับว่าเงินของเราที่เราหามาได้ในแต่ละวันเนี่ยนะครับเราจะต้องแบ่งส่วนเพื่อให้บ้านเมืองให้กับนักการเมืองผู้ที่รับอำนาจในการบริหารบ้านเมืองแต่คลองไทยต่างกันนะครับคลองไทยเรามีโครงการคลองไทยครับโครงการที่สามารถหารายได้เข้าประเทศได้โดยไม่ต้องอ่า ไม่ต้องใช้เงินของประชาชนนะครับเพียงแค่ท่านเข้าร่วมนะครับก็คือท่านให้การสนับสนุนเรื่องของคลองไทยนะครับโดยท่านสามารถ ติดต่อผ่านว่าที่ผู้สมัครสสนะครับของพรรคคลองไทยในเขตของท่านซึ่งตัวผมเองนะครับก็คือว่าที่ผู้สมัครสส เขตสามจังหวัดตรังนะครับซึ่งจะเจอกันในอำเภอ
ได้ทั่วประเทศ
ยันตะขาวนะครับอำเภอปะเหลียนแล้วก็อำเภอกันตังนะครับซึ่งบางตำบลนั้นนะครับก็มีข้อยกเว้นก็คือจะติดอีกเขตหนึ่งแต่สามอำเภอนี้โดยหลักแล้วรวมๆนะครับก็จะเป็นเขตสามเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดพี่น้องนะครับ
ปะเหลียน
พี่น้องใน Facebook หรือพี่น้องที่มีพี่น้องอยู่ใน พื้นที่นั้นนะครับมีข้อสงสัยหรือมีคำถามหรือมีอะไรอยากให้ช่วยนะครับสามารถทัก Facebook ส่วนตัวมาได้เลยนะครับในเขตสามจังหวัดตรังนะครับผมพร้อมนะครับที่จะดูแลพี่น้องนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะครับด้วยโครงการคลองไทยนะครับทีนี้มาเรียกมาว่ากันต่อเรื่องคลองไทยนะครับที่มีประวัติการสร้างโครงการมายาวนานมากนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับได้มีนักวิทยาศาสตร์ได้มีนักวิเคราะห์ต่างๆเข้ามาในโครงการคลองไทยนะครับแล้วมาดูแลโครงการวิจัยโครงการจนปัจจุบันนะครับ สามารถที่จะสร้างคลองไทยได้นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นครับจะต้องได้รับ
ประชาชน
ได้รับการร่วมมือนะครับได้รับการ
ประชาชนทุกคน
ผลักดันได้รับการเขาเรียกว่า การสนับสนุนนะครับจากประชาชนทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะผลักดันโครงการคลองไทยให้เกิดขึ้นและเมื่อมีโครงการคลองไทยนะครับคนไทยก็สามารถเป็นเจ้าของโครงการคลองไทยนะครับโดยทางพรรคเนี่ยมีนโยบาย ต่างๆมากมายนะครับอันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเลยนะครับก็คือโครงการที่ตอบโจทย์มากๆเลยเกี่ยวกับคลองไทยโดยตรงก็คือคนไทยทุกคนนะครับที่มี ตัวเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านจะได้รับหุ้นส่วนนะครับจากโครงการคลองไทยนะครับซึ่งจะอธิบายคำว่าหุ้นส่วนตรงนี้หมายถึงท่านไม่ต้องเอาเงินไปซื้อหุ้นหรือเอาเงินไปลงทุนด้วยแต่ทางพรรคมีนโยบายนะครับก็คือพรรคจะสร้างคลองไทยขึ้นมาหลังจากนั้น เมื่อหาผลกำไรจากรายได้เข้าประเทศแล้ว ท่านก็จะได้รับส่วนแบ่งจากผลกำไรนั้นด้วยนะครับซึ่งจากการวิจัยมานะครับทางพรรค สามารถ แจ้งได้ชัดเจนว่าในแต่ละปีเนี่ยถ้าเกิดคลองไทยสำเร็จนะครับจะมีงบประมาณเข้าประเทศปีละห้าล้านล้านบาทนะครับทีนี้ ห้าล้านล้านบาทนั้นนะครับเป็นเงินมหาศาลนะครับในแต่ละปี แล้วก็ส่วนแบ่งของเรานะครับในแต่ละนโยบายนะครับอันแรกที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ก็คือนโยบายเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับขอพูดเป็นนโยบายเริ่มต้นซึ่งมีอีกหลายๆนโยบายนะครับ ทั้งหมดห้าล้านล้านบาทนั้น ได้มีการวิเคราะห์นะครับก็คือจะแจกจ่ายให้กับประชาชนในแต่ละปีภายในสามล้านล้านบาทแล้วเหลืออีก สองล้านล้านบาทนะครับจะเป็นการจ่ายหนี้ให้กับประเทศซึ่งอย่างที่เราเห็นกันครับว่ามีการบริหารบ้านเมืองในปัจจุบันนี้นะครับ มีการสร้างหนี้เพิ่มขึ้นในประเทศเพราะฉะนั้นแล้วคลองไทยพร้อมที่จะมาดูแลประชาชนคนไทยนะครับและมารับผิดชอบเกี่ยวกับประเทศชาติของเรานะครับหากท่านสนับสนุนเรานะครับท่านศึกษาเรื่องของคลองไทยเพิ่มเติมแต่หากท่านมีคำถามสามารถส่งแชทเข้ามาถามหรือคอมเมนต์เข้ามาถามได้ในไลฟ์สดเราได้นะครับโอเคนะครับสำหรับผมอ่ะเว้นวรรคไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพูดคุยกับท่านดอกเตอร์ต่อนะครับ
ค่ะ
เชิญครับท่าน
นะคะขอบคุณค่ะนะคะที่ว่าที่สสเขตสามตรังพูดนะคะไม่ใช่เฉพาะตรังเขตสามตรังทุกเขตแล้วก็ทั่วประเทศทุกๆเขตเป็นเช่นนี้นะคะเราจะได้ผลประโยชน์กันทั้งหมดนะคะ เหมือนโรงเรียนเอกชนนะคะทั่วไม่ว่าสอนศาสนาอิสลามหรือเอกชนธรรมดาปกตินะคะตามนโยบายพรรคจะนะคะปรับให้เหมือนข้าราชการครูเอกชนเพราะฉะนั้นได้หลายๆเรื่องได้หลายๆที่แล้วก็มีมีที่ทำมาหากินอย่างชัดเจนแล้วก็ประเทศไทยประเทศชาติจะได้รุ่งเรืองมีการศึกษาด้วยนะคะชอบการศึกษาไอ้คนวัยรุ่นพูดเรื่องอื่นการศึกษาฟรีนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงปริญญา เอกนะคะเรียนฟรีเรียนฟรีหมดก็ภูมิใจแล้วนะคะลูกได้เรียนเราก็ภูมิใจแล้วนะคะอยากจะให้ท่านนะคะที่เข้ามาแล้ววันนี้บอกต่อนะคะแล้วก็วันอาทิตย์หน้าเราจะมาพบกันอีกในค่ำวันศุกร์เหมือนเดิมนะคะอยากจะฝากพี่น้องนะคะอย่านิ่งดูดายนะคะเราอย่าไปเห็นกับของที่ว่าเราจับไม่ได้นะคะดูไม่ได้ไม่ชัดเจนนะคะอยากจะฝากว่าให้ช่วยกันเถอะค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่พี่น้องประชาชนชาวไทยเดินพร้อมๆกันเพื่อนำความเจริญมาสู่ประเทศไทยนะคะอยากจะให้เป็นหนึ่งเดียวกันทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
ตรีปริญญาเอกครับครับ
อยู่แห่งใดนะคะเรารักกันช่วยเหลือกันแล้วก็กรองไตจะนะคะ กรองไตจะให้ทุกเรื่องกับชีวิตเราไม่ว่าอยู่บนเขาอยู่บนดอยอยู่ที่ไหนนะคะเพราะพร้อมที่จะให้ศักยภาพที่ดีแด่ประชาชนทุกคนนะคะอยากจะกวากนะคะขอให้กรองไตอยู่ในหัวใจของท่านนะคะกวากนะคะรักจริงรักด้วยใจนะคะขอให้รักกันเถอะค่ะนะคะเพราะรักแล้วเราไม่ผิดหวังนะคะนะเราจะได้ทุกอย่างดังใจที่คิดนะคะไม่ใช่วันนี้คนนี้พูดอย่างโน้นคนโน้นพูดอย่างนี้แต่เราไม่เห็นอะไรแต่เราไม่พูดนะคะให้สบายใจนะคะท่านพี่น้องขากรองไตไม่ได้แข่งขันกับใครแต่กรองไตทำด้วยความเป็นจริง ยืนหยัดด้วยความเป็นจริงนะคะ ว่าที่สสทั้งหลายคะอย่ากวากนะคะถ้าท่านอยู่บ้านนะคะเขตใดท่านก็พยายามมันเอา นะคะ เอาความหมายเอาสโลแกนเอาทุกอย่างเอาหัวใจของกรองไทยนะคะไปบอกพี่ๆน้องๆที่ท่านทำได้เรามีหลายทางนะคะที่จะให้ถึงประชาชนแต่วันนี้ที่ว่าที่เขตสามสสนี้คนแก่นะคะมาเสริมมาให้กำลังใจให้เด็กรุ่นใหม่ทำนะคะตามตรงนี้แต่ไปทั่วประเทศนะคะทุกๆคนหวังใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ากรองไทยจะอยู่ในหัวใจของท่านนะคะเราทุกคนรักกันนะคะถ้าท่านรักประเทศชาตินะคะอยากให้ความเจริญเกิดขึ้นช่วยเถอะค่ะนะคะขอให้ท่านมาเอาใจใส่และช่วยเหลือกันนะคะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะตามว่าที่สตจะพูดอะไรอีกค่ะเวลา เวลา
อ๋อครับตอนนี้ยังมีเวลานะครับ ฝากพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่นะครับ ร่วมกันนะครับเรา ร่วมกันผลักดันโครงการคลองไทยนะครับท่านสามารถทำได้ด้วยการแชร์อย่างง่ายๆเลยนะครับก็คือกดแชร์ไลฟ์สดนะครับในแต่ละครั้งที่เราออกมาไลฟ์สดในเรื่องของทำความรู้จักกับพรรคคลองไทยนะครับอ่าทีนี้ผมขออนุญาต ต่อด้วยเรื่องของพรรคคลองไทยแล้วกันเมื่อกี้เกริ่นไปนิดนึงแล้วแล้วก็เรื่องของนโยบายนิดนึงแล้วนะครับทีนี้นะครับ เมื่ออดีตที่ผ่านมาที่อย่างอย่างที่บอกก็คือได้มีการได้มีโครงโครงการที่จะสร้างแต่ไม่สามารถสร้างได้จนปัจจุบันสร้างได้แล้วนะครับ ทีนี้ พรรคคลองไทยนะครับก็เลยได้รวบรวมผู้ที่มีความสามารถในเรื่องของ การสร้างคลองไทยขึ้นมานะครับโดยมีผู้นำพรรคนะครับชื่อว่าดรสายันอินทรภักดิ์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับในเรื่องการบริหารบ้านเมืองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าท่านเคยเป็นรองอ่า
ประธาน ตาม
ครับเป็นประธานคลองไทยอยู่ด้วยแล้วนะครับแต่ในชาวจังหวัดตรังนะครับจะรู้จักท่านในนามของ
รองผู้ว่า
รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับและท่านไม่ได้มีแค่ความสามารถแค่นั้นนะครับท่านยังเคยเป็นรองผู้ว่าราชการของจังหวัดยะลาด้วยนะครับก็คือภาคใต้นี้นะครับท่านอยู่ในระบบของการปกครองท่านเคยเจอท่านเคยบริหารท่านเคยสร้างสิ่งต่างๆนะครับซึ่งเราคนใต้ด้วยกันนะครับก็จะรู้จักท่านในนามท่านรองผู้ว่านะครับก่อนหน้านี้ซึ่งปัจจุบันนะครับท่านได้ถูก เลือกนะครับท่านได้ถูกเชิญให้เป็น หัวหน้าพรรคคลองไทยนะครับปัจจุบันซึ่งคิดว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่รู้จักท่านเนี่ยจะรู้จักท่านดีว่าท่านเป็นคนที่เป็นคนเก่งมีความสามารถนะครับทำให้ มีการสร้างพรรคคลองไทยขึ้นมาหลังจากนั้นเมื่อประชาชนรู้อยู่แล้วว่าคนเก่งคนมีความสามารถนะครับมาเป็นผู้นำพรรคเองอย่างอย่างผมเนี่ยผมให้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็คือคนเก่งที่จะมานำพวกเราได้เราศรัทธาเราพร้อมที่จะ เดินตามนโยบายต่างๆนะครับของท่านถ้าเกิด ประชาชนนะครับมีข้อสงสัยนะครับท่านก็สามารถ ส่งคำถามกันเข้ามาได้นะครับในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับว่าในพรรคคลองไทยเนี่ยนะครับมีใครบ้างเขตไหนมีใครบ้างนะครับอย่างที่ท่าน ดรได้พูดไว้นะครับก็คือตอนนี้พรรคคลองไทยเรานะครับเรามีสสทั่วประเทศนะครับเราดำเนินการนะครับ ด้วยการ ด้วยตั้งแต่ระดับผู้นำพรรคนะครับรองลงมาก็คือเป็น รองผู้นำพรรคนะครับเราทำงานกันตลอดเวลานะครับผู้นำพรรคและรองผู้นำพรรคนะครับต้องทำงานกันอย่างขมักเขม้นเต็มที่นะครับเพื่อที่จะ ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนนะครับโดย ผมเองและก็เพื่อนสสที่กำลังสมัครเป็นว่าที่สสนะครับจะเป็นผู้นำนโยบายเหล่านั้นนะครับไปสู่ประชาชนนะครับซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะครับตั้งใจไว้แล้วกับท่านดอกเตอร์ว่าจะลงพื้นที่กันในเร็วๆนี้นะครับแต่บ้านเราเนี่ยช่วงนี้ก็คือยังโควิดระบาดที่อาการหนักนิดหน่อยนะครับก็เลย
ยังไม่สะดวกยังไม่สะดวก
ไม่กล้าที่จะไปหาท่านเพราะท่านก็กลัวเราและเราก็ไม่ได้กลัวท่านแต่เราก็ต้องระวังให้กับท่านนะครับ
ให้เกียรติ ให้เกียรติ
ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจกันนะครับ
ก็ เอาต่างนี้เลยมาออก
โอเคครับอ่ะทีนี้ขอเสนอนโยบายอีกนโยบายหนึ่งนะครับเป็นนโยบายที่ตอบโจทย์มากๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ นักเรียนนักศึกษานะครับเราเคยผ่านการกู้กยศมานะครับซึ่งหลายๆโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยนะครับเรื่องของกยศมีกันเยอะเพราะว่าสมัยนี้นะครับข้าวยากหมากแพงบางคนก็มีภูมิลำเนามีพื้นฐานชีวิตที่ไม่ได้สูงมากนะครับทำให้เรามีปัญหาเรื่องการเรียนการศึกษาเราก็เลยต้องกู้กยศแต่คลองไทยตอบโจทย์นะครับคลองไทยมีนโยบายปลดหนี้กยศให้กับนักศึกษานักเรียนทุกท่านนะครับโดย นโยบายนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งอินชาอัลลอฮ์อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับแต่ให้ทราบว่ามีนโยบายปลดหนี้กยศนะครับในส่วนของเรื่องของเรียนฟรีนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ท่านดอกเตอร์ก็ได้แจ้งไว้คร่าวๆแล้วนะครับก็คือ ในเรื่องของเรียนฟรีเนี่ยเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาเอกนะครับก็คือจนจบด็อกเตอร์เลยนะครับและอีกนโยบายหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์มากและอันนี้ผมชอบเป็นพิเศษและที่สุดเลยนะครับอยากนำเสนอทุกท่านว่าที่บ้านเรามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเรามีพ่อมีแม่มีตามียายมีปู่มีย่าบางคนก็มี น้ามีอามีลุงเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ของเราอายุหกสิบปีขึ้นไปปัจจุบันเราได้เดือนละหกร้อยบาทถามว่าหกร้อยบาท อ่าอย่างที่หัวหน้าพรรคได้ได้พูดคุยในตอนประชุมเมื่อคืนนะครับท่านบอกว่าหกร้อยบาทสำหรับผู้ใหญ่มันน้อยเพราะท่านก็คือผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเหมือนกันสำหรับผมเองถ้าเกิดผมแก่ตัวขึ้นไปผมได้เดือนละหกร้อยบาทผมไปซื้อเบอร์เกอร์สิบลูก วันเดียวหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคลองไทยเราเล็งเห็นความสำคัญครับของผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าท่านเนี่ยไม่สามารถทำงานได้แล้วนะครับหรือต่อให้ทำงานได้เราก็อยากให้ท่านพักผ่อนนะครับโดยคลองไทยจะมีนโยบายนะครับผู้ใหญ่ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปรับบำนาญคนไทยตลอดชีพเริ่มต้นนะครับแจ้งว่าเริ่มต้นนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่ากับวัยรุ่นประชาชนทั่วไปอย่างเช่นคนทำงานทั่วไปเลยนะครับก็คือเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทอันนี้ในส่วนของผู้สูงอายุนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเรา ถามว่าหกร้อยบาทวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอาจจะใช้พอบางคนอาจจะใช้ไม่พอแต่ถามว่าลำบากไหมในส่วนตัวผมความคิดผมนะครับลำบากนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญนะครับรับนโยบายจากท่านหัวหน้าพรรคมาท่านเขียนนโยบายชัดเจนที่สามารถทำได้แน่นอนนะครับหากคลองไทยเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่
เตรียมตัวไว้รับ
คนผู้อาวุโสนะครับหกสิบปีขึ้นไปจะได้เงินบำนาญตลอดชีพเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โอเคครับอ่ะ สำหรับคืนนี้นะครับท่านที่ เข้ามารับชมนะครับทางเรานะครับผมเองนะครับแล้วก็ดร.ซาลิฟอสโตลีนะครับต้องขอบคุณท่านมากๆบางท่านนะครับที่แชร์ไป จะอาจจะมีคนที่ดูย้อนหลังนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook ผมนะครับผมขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งก่อนปิดไลฟ์แล้วกันนะครับผมนายมูฮัมหมัดรุชดีเกปันนะครับปัจจุบันก็ทำงานเกี่ยวกับองค์กรการศึกษานะครับเป็นผู้ช่วยของท่านดรซาลิฟอโตหลีนะครับท่านก็เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องของการเมืองคนไทยนะครับก็เลย ร่วมกันนะครับผลักดันช่วยท่านแล้วก็ ลงสมัครว่าที่สส ของจังหวัดตรังเขตสามนะครับเพื่อที่จะดูแลประชาชนด้วยนโยบายต่างๆของพรรคคลองไทยนะครับนำโดยผู้นำท่านสายันอินทรภักดิ์นะครับปัจจุบันนี้พรรคคลองไทยอาจจะเป็นพรรคที่เกิดมา อ่าใหม่ๆนะครับอ่าเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนี้ก็ประมาณสามปีสี่ปีนะครับแต่ไม่ใช่พรรคเล็กนะครับพรรคเราเป็นพรรคใหญ่เรามีสสทั่วประเทศนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับรับไว้พิจารณานะครับท่านลองคิดดูให้ดีๆว่าที่ผ่านมาท่านเจอกับรัฐบาลท่านเจอกับผู้บริหารประเทศทำให้ท่านรู้สึกดีหรือเปล่าทำให้ท่านสะดวกสบายในการหาเงินค่าใช้จ่ายต่างๆท่านพอหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดท่านเลือกคลองไทยนะครับสิ่งที่ท่านจะได้ก็คือนโยบายต่างๆที่ผมแจ้งไปแล้วคร่าวๆซึ่งมีอีกมากมายครับเราอาจจะแจ้งกันต่อใน ไลฟ์ถัดไปนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากคุณผู้ชมว่า ในส่วนของ การเลือกตั้งนะครับเมื่อถึงเวลาท่านยังมีเวลาพิจารณาฝากพรรคคลองไทยและฝากตัวผมเองนะครับว่าที่ผู้สมัครสส เขตสามจังหวัดตรังนะครับพร้อมที่จะดูแล ทุกๆท่านนะครับในพื้นที่และว่าที่ผู้สมัครสสทุกพื้นที่ในประเทศของคลองไทยก็พร้อมที่จะดูแลทุกท่านในทุกพื้นที่ด้วยนโยบายที่เราทำได้จริงเราหาเงินมาเพื่อเลี้ยงประชาชนเราไม่เน้นเอาเงินภาษีจากประชาชนขูดรีดมาแล้วดูแลประชาชนเองเพราะ
ประเทศไทยกว่า
เรามองเห็นถึงว่าคนไทยจะมั่งมียั่งยืนได้นั้นเราต้องหาเงินมาเพื่อช่วยเหลือกันนะครับสุดท้ายขอให้ท่านดอกเตอร์ครับปิดคลิป พูดคุยกับพี่น้อง
ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ขอกวากกรองไทยไว้ในหัวใจของประชาชนทั่วประเทศไทยนะคะไม่ใช่เฉพาะภาคใต้ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดตรังทุกๆภาคนะคะเรามาถูกทางแล้วค่ะที่ท่านมาฟังนั้นก็อยากจะให้ท่านคิดแล้วก็ขอนะคะว่าที่สสบอกว่าให้ท่านพิจารณาแต่ผู้ใหญ่บอกว่าขอนะคะขอให้ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันผลักดันนะคะเรามาร่วมมือกันนะคะ ทุกทุกท่านมาร่วมกันคนละไม้คนละมือนะคะเราจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็รักทุกท่านรักประชาชนนะคะทุกคนในคลองไทยนั้นคือครอบครัวเดียวกันพร้อมที่จะเปิดใจรับใช้ประชาชนด้วยความรักนะคะอยากจะฝากท่านนะคะแล้วก็พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะแล้วก็พบกันใหม่นะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อินชาอัลลอฮ์นะครับในวันพฤหัสทุกๆสัปดาห์อินชาอัลลอฮ์นะครับ
อินชาอัลลอฮ์